ผมไปทำลิงก์ลิงก์หนึ่งเอาไว้นะครับ สามารถเข้าไปดูguideline ได้นะครับ ว่าเราควรจะต้องรู้เรื่องอะไรถึงจะเรียกว่าเป็น Flutter แบบมืออาชีพ phase แรกเนี่ยเน้นเรื่องของ ยู ไอ ก็จะทำการเขียนเลยว่าหัวข้อ ยู ไอ อะไรบ้างนะที่เราต้องรู้นะ ถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องของ Network การเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ Interface ควรจะต้องรู้มากที่สุดคือ feed ข้อมูลนะครับให้เป็นในส่วนของ เอช ที เอ็ม แอล พวกข้อมูล JSON แล้วก็แปลงข้อมูลเป็นโมเดลให้เป็นนะครับ phase สามก็จะเป็นเรื่องของ State Management นะครับการที่ใช้ State Management ในการพัฒนา Flutter เนี่ยทำให้โค้ดเราเนี่ย maintain ได้ง่าย แล้วก็มาตรฐานนะครับไล่โค้ดเราได้ง่ายขึ้น phase สี่นะครับก็คือ Minimum Viable Product หรือการทำโปรเจกต์ง่ายๆนะ Proof of Concept แล้วก็ deploy ขึ้นไปยัง Google Play นะครับหรือ App Store นี่ก็จะเป็นตัว proof ว่าเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะเขียน Flutter ได้อย่างแท้จริงนะครับ phase ที่ ห้า คือการเขียน Flutter คุณนะครับไปเชื่อมต่อกับพวก Native Code ให้เป็นนะครับรวมถึงพวกการเขียน Flutter เชื่อมต่อกับพวก JavaScript ผ่านพวก Web View นะครับประมาณ ห้า phase นะครับที่เกิดคุณตามนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวพูฟได้เลยว่าเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะไปพัฒนาต่อนะครับเป็น Flutter แบบมืออาชีพได้นะครับก็ละนะครับก็คิดว่าดียังไงก็ฝากกดแชร์ด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ